แล้วคาราบาวเนี่ย มังกรทอง มังกรเท่าไหร่ครับมังกร
เอาไป กันละเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
พีทีเจ็ด
อืม แล้วนี่เท่าไหร่ครับ แม่โคง
เก้าร้อยครับ
เก้าร้อยนะ สวัสดีครับผมกิจเจริญจากช่องคลองถมทั่วไทยมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ เรายังคงอยู่กันที่ตลาดไทคลองถมนะครับ เป็นเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงแล้วนะครับ ก็ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว พ่อค้าแม่ค้าก็มากันเยอะแล้วครับผม เป็นตอนจบใน อี พี นี้นะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมกันต่อเลยครับ
ไม่ไม่ตัดกระจกนะฉันก็ไม่ต่อแล้วต่อหอมหรอก เอาไปสองพันเจ็ดไปแล้วพี่ร้อยจบ โอเคเอาไว้นะ
นี่มันไม่ทำอะไรครับผม เหมือนที่ทำขนมไหม
ไม่น่าใช่
<laughs>
เขาเรียกอะไร ไม่แน่ใจ
เท่าไหร่ครับ
พี่เอาสองอันไหมอะ
สองอันเท่าไหร่
เอออัน หกร้อยอะค่ะ
หกร้อยเป็นไม้สักเหรอหรือว่ามันไม้อะไรไม่แน่ใจ
ไม้หนูไม่รู้เลยถามแฟน
อืม โบราณดีเนาะ
เขาเรียกอะไรจำไม่ได้
จ้าจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
นี่น่าจะลงได้พี่บอยพี่ผู้หญิงนี่ไม่น่ามา ข้างผมเนี่ย มาแล้วเนี่ยเนี่ยได้ยังเรียบร้อยแล้วถูกครับ พี่เอาอะไรมาลงวันนี้ เปื่อยครับ ลงปั้น
งานทองเหลืองก็มีนะครับผม
ไม่ใช่ไม่มีที่ตั้ง นี่ไงมันตั้งไม่ได้
มันต้องเอาถ่านรอง
ก็ถ่านรองไง ก็อันเนี้ย ลบไปห้าสิบ
กระเพาะปลาเก่าก็มีนะครับ
สามขีดกว่า
เท่าไหร่ก็เนี่ย
สามขีดนิด
สองพันครับผม ไม่มีตัวหลอก
สามขีดยี่สิบกรัม
พ่อค้ารอบเช้าก็จะขายกันตั้งแต่ ตีสี่ตีห้านะครับ ขายยาวไปเรื่อยจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้าก็ ตัดรอบนะครับ ก็จะไปเป็น รอบบ่าย อีกทีหนึ่งครับผม บางท่านก็ขายควบเลยนะครับ เช้าแล้วก็ไปยันบ่าย กลับบ้านก็หัวค่ำเลยครับ ยาวเลยครับผม
ฮัลโหล
แล้วอย่างนี้เขาเลิกกันกี่โมงอะพี่พี่พล
ก็ปกติ เขาให้เลิกห้าโมงห้าโมงเช้า
ตัดคืออ๋อตัดห้าโมงเช้าอ่า
ใช่แต่ตอนนี้ก็สองโมงเช้าก็บางคนแล้ว
ก็บางแล้วใช่ไหมเพราะมันร้อนอ่ะ
ครับผม ใช่
ใช่ไหม ได้พี่ขอบคุณมากพี่พล
ครับผม
แล้วไอ้คาราบาวเนี่ย มังกรทอง
คาราบาว ซื้อสะสมมาแพงนี้พวกนี้ห้าพันเจ็ด
มังกรเท่าไหร่ครับมังกร
เอาไป ด้านละเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ปีสี่เจ็ด
อืม แล้วนี่เท่าไหร่ครับ แม่โคง
เก้าร้อยครับ
เก้าร้อยนะ
รูปยังชัดเลย
<laughs> สวย ขอบคุณมากครับ
กระจกขนาดพี่กระจก กระจกเหรอมี
เก็ดทอง
ถ้าพวกนี้สองพันแปดพวกสามพันห้า พวกแค่แพงหน่อย เมื่อก่อนเล่นกันแพงครับ ซื้อเก็บ เก่าเก็บ
งานเก่าวินเทจก็เยอะนะครับช่วงเช้านี้
เขาฝากมาครับ ฝากมาให้อีกคนหนึ่งเฉย
หล่อแล้วเนี่ยไทซีหมดเลยหัวหัวรุ่นใหม่อ่ะ ที่มันสองสองข้างเหมือนกันอ่ะ
สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ ลำโพงแท้ปะ เอาไว้ฟังเหรอ อ๋อ
ก็เดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ สินค้ามีหลากหลายเลย ของแต่งบ้านก็เยอะ ของแต่ง แนววินเทจ เครื่องใช้ต่างๆ ของเก่าโบราณ ก็ ลองมาเดินดูนะครับ ใครยังไม่เคยมาเดินช่วงเช้า ก็มีของ เยอะพอสมควรครับ แต่แนวพวกเสื้อผ้า หรือเป็นพวกของใหม่นี่จะไม่มีนะครับ ข้าวบูชา
ได้ยัง ได้เลยนะ
ก็ผมรู้รู้เข้าใจ กะว่าให้พวกไปออกอะไม่ให้พวกไปขาย แต่ว่าแม่งเสือกหนักไอ้เหี้ย ตลาด
ร้านนี้ก็ของโบราณสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เหลือโลโลสาม
เท่าไหร่ครับตัวนี้
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้านะ เลมี่มาแตง มีขวดเดียวอ๋อนี่ขวดนึง
หรือไม่มันมันหมดแล้วเหลือขวดเดียว
อ๋อนี่ ขวดเปล่า
มันต่อพันแปดเลยไม่ขาย
<laughs>
ได้มาหลายขวดอยู่
โอ้ย เหล้าก็ขายเป็น
อะไรนะ
ซื้ออะไรได้เหล้าก็ขาย
ขายเป็นแต่เป็นอย่างเดียว
โอ้โหไม่ไหว
อ่าป้าทำมารักฝั่ง
ร้อย
วิทยุเท่าไหร่ครับผมชุดนี้
ตัวนี้พันสองครับ
พันสองใช้ได้เนาะ
อันนี้ อันนี้พันห้า
ใช้ได้ไหม
เทปต้องไม่ทำอ่ะพี่
อ๋อเทปต้องไปทำ
เทปมันสายพานมันยืด
แล้วเนี่ยคัน
เนี่ยใช่แต่เทปต้องไปทำเหมือนกัน
ไพโอเนีย เทปต้องไปทำเท่าไหร่ฮะอันนี้เท่าไหร่
แต่ขยายดี อันนี้พันห้า
พันห้า
สี่สิบบาทครับสามอันร้อย
ขอบคุณครับ
เทปม้วนเท่าไหร่ ยี่สิบครับ
แปดร้อย
แปดร้อย สองใบ
สองใบ
ไม่ใช่ใบเดียว
สองใบ
แหมร้องซะตกใจหมดเลยได้เท่าไหร่
แล้วใช่ตรงไหนอ่ะ
มีหาบเก่าด้วยครับผม นึกถึงยายตอนสมัยเด็กๆเดินตามยายขาย เมี่ยงคำครับผม
ไม่ใช่จะได้ประกบทีเดียวไง
แคนาดา อย่างนี้ขายขวดเท่าไหร่ครับ
ขายยกลัง
อ๋อยกลังเท่าไหร่ครับ
ลังห้าพัน
อ๋อเนี่ยเหรอหมดเนี่ยนะอ๋อ แคนาดา งานโชห่วยเก่าๆนะครับคลาสสิกดีครับผม
พันนะครับ
เขียนไว้อะว่า
เอา เอานะ เอาสี่พันแล้วกัน
ติดติด
เลือกเอาเลยนั่นน่ะ
แล้วก็ใส่ได้
เลือกออกมาไม่หมด
ใช่
เลือกมาไม่หมดดูนะนั่นน่ะ
กรอบรูปเหมาส่งได้เลยนะ ขึ้นพระที่ไม่มีฉันนะขึ้นมาทำไม
โทษนะดูนี่หน่อยดูนี่หน่อย
จ้าจ้าจ้า เอาละเหย
อ๋อ เท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายสองร้อยจ้ะ
เป็นเหล้าอะไรเนาะอ๋อเหล้าหวานลิเคียว
เหยเหล้าหวาน เขาบอกมันเป็นเหล้าหวานนะ
อืม อืม อ๋อระเหยไปครึ่งหนึ่งขอบคุณจ้า
ค่ะ ได้ค่ะ
ใครถนัดงานอะไรก็มาเลือกเอานะครับ มีหลายอย่างเลยครับ ทั้งงานทองเหลือง ของเก่าโบราณ โชห่วย เหล้าและพระเครื่องครับ รอบเช้านี้ผมก็มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ดูตื่นตาตื่นใจดีครับผม ไม่เคยมา เช้าขนาดนี้ครับ
ซื้อไปอันนึงใช้ดีอยู่นะแต่มันเป็นสีของผมสีขาวอันนี้สีแดง มันสวยจริงตอนนี้ นี่
แต่ว่าแม่งเจ็ดแปดเอง
ข้างที่ว่าเหรอ ข้างตลาดนะ
เออ
ล่าสุดผมส่งมาเมื่อวานวันอังคาร
มันรู้เปล่าซื้อของอ่ะซื้อเหล็กออกจากร้านอ่ะโลเท่าไหร่ให้ทาย สี่สิบ
โอ้
ไม่ซื้อแม่งเลย
ก็ไม่ต้องอะไรตอนนั้นผมซื้อชั้นเหล็กมาสี่ชั้น มามาเป็นชั้นผมวางต้นไม้ใช่ป่ะ ตอนนั้นเหล็กยังแค่ ห้า
ได้ครับ สองหายากนะ ถามให้เขาก่อน เนี่ยตัวนี้หายากเอาไหม ไม่เอาไหม
ครับ
มันยังยิงได้อยู่
มันไม่มีเลยมีแต่ฝักแล้วร้าน ถ่ายอะไร
ถ่านมันหมดพี่แต่ถ่าน เวลาจะยิงอะครับมันจะต้องเราจะต้องกดตัวนี้ก่อน แล้วมอเตอร์มัน
เฮ้ย มาขายของ
แล้วไง โอ้เรื่องเรื่องอ่ะ
อ้าวมาริโอก็มา
ครับก็ขอจบการรีวิวใน อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมสวัสดีครับ